สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปอธิบายหรือเฉลยนะคะ โจทย์ในหน้าที่ หก ของเอกสารประกอบการเรียนเรื่อง การใช้สัญลักษณ์แทนการบวกหรือ Sigma นะคะเรามาดูข้อที่ เจ็ด ค่ะ นะจากโจทย์นะคะนะต้องการหาผลบวกนะคะโดยที่ i ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity หรือเป็นรูปอนุกรม ดังนั้นโจทย์ข้อนี้นะคะเราจะ แจกแจงดูก่อนเพื่อตรวจสอบว่าหน้าตาอนุกรมนั้นนะคะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะงั้นเราก็แทน i ทีละตัวลงไปเลยค่ะสังเกตว่าตัวล่างนี้มี i คุณอยู่ข้างหน้าดังนั้นพยายามอย่าคูณเข้านะคะให้จัดรูปนะคะตามตำแหน่งของ i ไว้ก่อนนะคะเพื่อตรวจสอบและนักเรียนสังเกตไหมคะว่าข้อนี้จะคล้ายกับคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็คือจะเป็นอนุกรมเทเลสโคปนั่นเองนะคะค่ะทำไปสักสี่พจน์นะคะอันนี้ตัวที่สาม สามบวกสอง ตัวที่สี่อ่านครูใช้สี่พจน์นะคะ นะก็เป็นสี่บวกสองแบบนี้นะคะพอประมาณแล้วก็อยู่ในรูปของอนุกรมอนันต์จากนั้นเราก็จัดรูปนะให้ดูง่ายนะคะก็จะเป็น หนึ่งคูณด้วยสามอยู่ข้างล่างนะคะตัวส่วนจัดตัวส่วนมาข้างบนเป็นเศษหนึ่งหมดเลย สองคูณด้วยสี่ บวกด้วย สามคูณด้วยห้า บวกด้วยสี่ นะคูณด้วยหก จะเห็นว่าหน้าตาของข้อนี้เมื่อเราแจกแจงมาแล้วเป็นอนุกรมเทเลสโคปแต่เป็นเทเลสโคปที่มีลักษณะนะคะอาจจะต่างจากโจทย์ที่เราเคยเรียนมานะแต่ก่อนอื่นค่ะก็ให้เราสังเกตก่อนนะคะว่าตัวล่างของเราเนี่ยนะคะที่เขาให้มาเนี่ยแล้วเราแจกแจงแล้วเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่ปรากฏว่ามันต่างกันอยู่สองทุกตัวเลย นะแต่โจทย์เราอะต้องการหนึ่งต้องการตัวบนที่เป็นตัวเศษหนึ่ง ดังนั้นจากความรู้เดิมนะคะเรื่องเทเลสโคปเนี่ยนะคะเราจะแยกให้อยู่ในรูปของเศษหนึ่งนะคะแล้วก็เศษหนึ่งของส่วนของตัวล่างที่อยู่ในรูปผลต่างดังนั้นตรงนี้ครูเขียนเป็นตัวทดไว้นะคะก็คือจากโจทย์นี้เราจะแยกเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสาม นะแล้วก็ตรวจสอบโดยการคูณไขว้ดูใช่ไหมคะก็จะเป็น นะสามลบด้วยหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งคูณสามแบบนี้ จะเห็นว่าตัวบนเนี่ยนะคะสามลบหนึ่งก็เป็นสอง ตัวล่างอ่ะหนึ่งกับสาม แต่โจทย์น่ะเขาต้องการหนึ่งดังนั้นต้องมีการแต่งเติมโดยการคูณทุกตัวเข้าไปนะคะโดยการคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ ดังนั้นทุกๆพจน์ที่เกินสองเนี่ยนะคะนะที่ต่างกันสองก็จะมาเป็นตัวนะคูณอยู่ข้างหน้าในรูปเศษส่วนของตัวที่ต่างกัน เป็นแบบนี้นะคะ อ่า เศษหนึ่งส่วนสองของทุกๆพจน์นะก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งหรือหนึ่งเฉยๆก็ได้นะคะหนึ่งส่วนสามอันนี้ใส่ส่วนหนึ่งเพื่อให้เห็นชัดว่าเราได้ทำการแยกมาจากตัวพจน์หน้ามาเรียบร้อยแล้วบวกด้วยหนึ่งส่วนสองลบด้วยหนึ่งส่วนสี่ บวกด้วยหนึ่งส่วนสามลบด้วยหนึ่งส่วนห้า บวกด้วยหนึ่งส่วนห้า นะคะ ลบด้วย นะคะ ตรงนี้ตัวต่อไปนะอลองเช็คดูซิ สาม ห้า ต่อไป สี่ นะคะ สี่ ข้อนี้ไม่ได้ connect นะคะ เชื่อมต่อกัน นะพจน์ต่อพจน์ เดี๋ยวดูนะคะว่าหน้าตาของเขาเนี่ย จะไปเชื่อมกันตรงไหนอย่างไร อย่างครูไล่ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม ต่อไปชุดที่สี่ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ ลบหนึ่งส่วนหก แล้วเขียนในรูปอนุกรมอนันต์ นะคะ ปิดวงเล็บ ต่อไปให้เราสังเกตค่ะว่าตัวด้านในเนี่ย นะที่จะ มีคู่มานะ ลบกันให้เป็นศูนย์ว่ามีหนึ่งส่วนสาม มีหนึ่งส่วนสี่ นะคะแล้วนักเรียนถ้าเราต่อไปอีกนะคะเราจะพบหนึ่งส่วนด้วยข้างหน้าก็จะเรียงกันหนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปก็ต้องเป็นห้า นะคะห้าแล้วก็ไปคู่กับเจ็ดใช่ไหมคะดังนั้น มีโอกาสที่จะเจอหนึ่งส่วนหกไหมคะหนึ่งส่วนห้าก็มี นะคะหนึ่งส่วนหกก็จะมีค่ะก็จะเจอกันอีกนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะจะพากันเข้าใกล้ศูนย์แต่ตัวที่จะไม่เจอกันอีกแล้วหรือไม่พบคู่ของตัวเองอีกแล้วก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งหรือหนึ่งนะคะกับหนึ่งส่วนสอง นะลองตรวจสอบดีๆนะคะที่เหลือเนี่ยจะจะมีเพื่อนที่รอนะเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามกันหมดเลย นะคะอันนี้ถ้าเราจะเขียนต่อก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยถ้าเป็นพจน์ที่ห้า นะก็ตามด้วยเจ็ด เห็นไหมคะต่อไปก็จะเป็นหนึ่งตัวที่หกนะก็จะตามด้วยแปดนะคะก็จะมีทุกตัวที่รออยู่ตรงนี้นะคะะดังนั้นตรงนี้เราสามารถที่จะลองไปตรวจสอบเพิ่มเติมได้เอาละค่ะส่วนที่เหลือทั้งหมดก็จะเป็นคำตอบ นะคะเราก็จะได้ตัวหน้านะคะอย่าลืมหนึ่งส่วนสอง นะคะแล้วตัวในที่เหลือก็คือหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็ใช้ความรู้เรื่องของเศษส่วนนั่นเองค่ะหนึ่งส่วนสอง หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองเป็นสามส่วนสอง คำตอบก็คือสามส่วนสี่นะคะเป็นอนุกรม ลู่เข้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อข้อที่แปดเลยนะคะในคลิปนี้นะคะข้อที่แปดค่ะสังเกตนะคะอันนี้ใช้ในลักษณะของค่า n ก็ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ข้อนี้ครูจะพาไปเร็วแล้วนะคะนิดนึงก็คือเราแทน n ทีละตัวลงไปเลยหนึ่งส่วน n ข้างในบวกหนึ่งก็เขียนเป็นสองแบบนี้เลย นะคะโจทย์นี้ก็คล้ายๆกับที่เราเคยเจอมารอบหนึ่งแล้วแต่เปลี่ยนเป็น n นะตัวที่สอง n เป็นสอง ตัวถัดไปก็คูณด้วยสาม นะ ต่อไปก็เศษห้า ตัวที่สามคูณด้วยสี่ นะต่อไปก็เศษห้า พจน์ที่สี่คูณด้วยห้า อันนี้ก็จะเข้ารูปแบบของเทเลสโคปนะถ้านักเรียนเอาเลขห้าออกมาก่อนก็จะได้เห็นชัดนะคะว่าถ้าเราแยกข้างในนะมันจะต่างกันหนึ่ง ตามที่เขาต้องการอ่ะเดี๋ยวครูเขียนละเอียดเลยนะคะ นะเขียนละเอียดก่อน ก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งคูณสอง บวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยสองคูณสาม บวกด้วยหนึ่งตามด้วยสามคูณสี่ บวกด้วยหนึ่งตามด้วยสี่คูณห้าบวกจุดจุดจุดแบบนี้นะคะ ข้างหน้านี้รอก่อนส่วนด้านในเห็นไหมคะว่าข้างล่างเนี่ยต่างหนึ่ง ข้างบนก็ต้องการหนึ่งฉะนั้นตรงกันค่ะถ้าเมื่อไหร่มันตรงกันหรือเท่ากันเราไม่ต้องแต่งเติมเราสามารถแยกนะคะเป็นรูปเศษส่วนนะผลต่างในรูปเศษส่วน สองชุดตามตัวล่างโดยที่เริ่มแต่หนึ่งเสมอก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะหรือหนึ่งแล้วก็หนึ่งส่วนสอง ลบนะคะเป็นผลต่างของเศษส่วนที่เริ่มเศษหนึ่ง หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนห้าข้อนี้เป็นอนุกรมเทเลสโคปที่มีการเชื่อมต่อนะคะพจน์ต่อพจน์ดังนั้น นะพจน์ต่อพจน์ที่เรียงตัวกันนั้นจะเข้าใกล้ศูนย์ส่วนตัวที่เหลือก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งหรือหนึ่งดังนั้นคำตอบของเราห้าคูณหนึ่งก็เท่ากับห้านะคะเป็น อนุกรมนะคะลู่เข้านั่นเองค่ะ ส